โอ้สูบน้ำแล้ว สวัสดีนะฮะ โอ้แม่นาง ทำอะไรหรือ นี่คืออะไร
ล้าง
แล้วรดต้นไม้บ่หรือยังไง
ล้างเท้า
อ๋อ
ไปเก็บปลาเมื่อกี้
ปลาอะไร
ปลามันบืนตามข้างคะนา
ปลาบืนปลาบืนคือปลาแบบไหนอะ
ฮะ
อะไรคือปลาบืน
น้ำนามันแห้งปลามันเลยเดินเลาะตามคะนานะตามขอบขอบคะนา
อ๋อ แล้วเหตุการณ์มันเกิดแบบไหนอะเริ่มต้นยังไงอะ
เริ่มต้น ไป นึ่งข้าว
อ
ไปเห็นมันืตายอะนั่งดูตรงขอบหัน
ม โอ้หลังจากนั้นมัน หลังจากนั้นแล้วผู้เสียหายเขาว่าไงอะ
เขาก็บอกว่าเก็บน้อยเก็บน้อย
เออแล้วอยู่ตรงไหนอะผู้เสียหายอะ
เสียหายเขาบอกว่า ช่วยด้วยอยู่ตรงนี้มาเก็บน้อยเขาบอก
เออแล้วแล้วตอนนี้ผู้เสียหายอยู่ตรงไหนขอไปดูได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเทพอดีจะเทล้างอยู่
เทล้างอยู่เอาเอาเอามาให้ล้างหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจะเทล้างอยู่เพราะว่า
อืม
หายใจไม่ออกแล้ว
หายใจไม่ออกแล้ว คืออะไรนะครับทุกท่าน มีผู้เสียหาย ไปหิวมาแล้วหิวมาแล้ว โอ้สุดยอดจังเลย
อ่ะต่อ มาใส่ใส่ไหน
คือ
ใส่ไหน ดูว่าจะได้
ดูได้ไหมนี่
จะได้เท่าไหร่เช้านี้นี่ ยังไม่หมดนะมันมาเรื่อยๆนะ
ฟึบ อะไรเอ่ยยังไม่เห็นตัวเลย
<laughs>
มันคืออะไร มันคืออะไรเฮ้ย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 
เว้ย
เฮ้ยโซ่เว้ยโซ่เว้ยโอ้ขี้ฝุ่น
เอ้
โอ้
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้ตรงใกล้ๆต้นไม้นี่ จะได้แบบลดต้นไม้ทีเดียวเลย
มันจะไม่กระเด็นใส่ต้นไม้เถอะ
เฮ้ยเป็นไรไป นี่เราก็ขวางด้านนี้อ่ะที นี่เอา
อืม
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยปะคอปะคอ
เออ บอกแล้ว
เฮ้ยมันสิกระโดดปัด เฮ้ย
เอานะเนี่ย
เก็บเหรอ
อ่ามันบืนเดินมาเรื่อยๆใช่
มันเดินมาเลยเหรอ โอ้โห
บอกช่วยด้วยหายใจไม่ออกแล้ว
โอ้โหช่วยด้วย เมื่อเช้าเฉพาะเมื่อเช้าเหรอนี่
อ่า
เฮ้ยแสดงว่าป่าเริ่มขึ้นแล้วนะมันจะหน้าหนาว อุ้ยแสดง
เก็บเก็บได้เท่านี้กับทางเนี้ยตรงหน้าร้านเนี่ย
โอ้ปลาช่อน
เดี๋ยวตักน้ำใส่ให้เขาใหม่ก่อน
นี่ขนาดตัวเล็กนะตัวใหญ่นี่มันไปแต่คืนแล้วเนี่ย
ยังวะกูตายอยู่สองตัวไม่ทัน
ถ้าแบบว่าออกมาส่องกลางคืนเนาะ แต่ว่าหมาเจ้าหมาเจ้าแมวเจ้าเอาไปกินหมดแหละ
ได้ นี่ไม่ได้โดนหมาแมวกินอยู่
นี่ครับ เออไม่เป็นไรแบ่งๆกัน โอ้นี่ฮะ คุณปุ้ยก็ได้ นี่ได้ลาดนี่เลยเลยจะใส่น้ำไหมบริจังใด
ใส่น้ำใหม่เมื่อกี้เป็นน้ำขี้ตุ่มน้ำตอนเก็บ
อืม อืม คุณได้ปลาซ่อน
อ่ะปลาสด
แล้วก็ปลาหมอ
มีเออลูกปลาดุกตัวหนึ่ง
ปลาดุกตัวหนึ่ง โอ้ฮะนั่นนั่นนะ
เอ๊ะละ เอ๊ะละ
นั่นกระโดดออกเบิดหันนะนั่น
เอ๊ะละสู
กระตักน้ำใส่กระบุกนั่นกระล่างไม่เลยจะเอาลงไปหิน เออ
<laughs> คุณเข้ามาทำไม
อืมนี่คุณปุ้ยได้อาหารแต่เช้าเลย นะฮะคือตอนนี้มันใกล้สู่หน้าหนาวแล้วน้ำมันก็เริ่มแห้งขอดน้ำเริ่มแห้งขอดแล้ว ปลาก็จะ ออกจากนาทีนี้นะ รอเกี่ยวข้าวเนาะ
อืม
เกี่ยวข้าวแบบแล้วก็ไปเก็บปลาตามนานะฮะนี่
เยอะมากเลย
นาใหญ่เนี่ยตรงเนี้ยโอ้โห อยากให้ถึงเวลานั้นอยากพาทุกท่านไปรับชมเพราะว่าปลาเยอะแล้วก็ถึงขั้นต้องต้องใช้ กู้ถังหิ้วเอาเลยอ่ะปลาเยอะจริง
ได้ทุกคน <laughs> เชื่อดิ เพราะว่าขนาดเนี่ยมันลดมันแห้งมาแล้วได้ยินเสียง
นิดเดียวใช่ไหม
ยังได้ยินเสียง
แล้ว กลางวันเจ้าลองเดินเลาะไปดูสิเผื่อมุมนู้นมุมนี้น้ำมันแห้งอ่ะ เพราะตอนนี้พ่อเขาเริ่มปล่อยน้ำออกแล้วนะเพราะว่าข้าวมันเป็นนี่แหละ
มันไม่เมื่อกี้เป็นความผิดพลาดเธอ
ผิดพลาดจากอะไร
พ่อไม่ได้ปล่อยพ่อบอกไม่รู้น้ำมันแห้งได้ยังไง แล้วตอนนี้ก็เลยเริ่ม
อ๋อ
เนี่ยนะ คือเริ่มเริ่มปล่อยน้ำเข้าอีกทีหนึ่งเพราะว่าข้าวมันเพิ่งจะเกิดอ่ะ
ไม่ใช่เราปล่อยนี่คนอื่นปล่อยนะนี่
ใช่ไหม
ไม่ใช่เออเราถ้าเราปล่อยมันจะเราก็ต้องเปิดท่อตรงนี้สิพี่เราปิดอยู่
อ่า ใช่ใช่
เราไม่ได้เปิด
ก็ไม่
คนอื่นเปิด
คือเขาก็ไม่รู้ไงพ่อมาเดินดูเมื่อกี้พ่อก็ตกใจ
อืม
เออก็เลยอ้าว <laughs> ยังไง ก็เลยเออก็ ก็คือข้าวมันเพิ่งเกิดแล้วก็คิดว่ายังไม่ทันได้ขาดน้
อ๋อ งั้นรอรอพายุมาอีกลูกหนึ่งเห็นบอกว่าพายุจะเข้ามาอยู่ เออเอ้านี่ค่อยสิไปทำงานแล้วคุยกัน
ำโอเคเนี่ย
สรุปเนี่ยนะฮะ
ลองไปเดินดูอีกทีเผื่อจะตายมาอีกตัวสองตัว
ตรงไหนล่ะไปดูดิชี้ดิไปชี้ดิ
หลังบ้าน
เอาไปหิ้วไป คุณปุ้ยก็ได้อาหารเช้าอ่ามูตู้เก่งมากเลยลูกหาอยู่หากินกินเอง สุดยอดเลยลูกเพีย อ๋อแถวนี้เหรอ
ตายไปสองตัวไม่ทันน็อกก่อน
ไหน อืม ตรงโคนตรงนี้เนาะ
ได้มาตายมาถึงตรงนี้แล้ว
อ๋อนี่ ตุยแล้วเรียบร้อยหมดเจาะแล้วแบ่งๆกันไป อ๋อ นี่เหรอ เห็นไหม โอ้น้ำแห้งเนาะน้ำแห้งเร็วนะเนี่ยข้าวข้าวยังไม่ไม่สุกเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ย น้ำรั่วทางไหนวะนี่ มูตู้ได้ไหม ไม่ได้ เจ้าเดินดูทางนี้ดิ เนี่ยมุมเนี่ยน้ำ โอ้ไม่มี ไม่เห็น อ๋อ
ตรงข้างร้านจะได้ยินเสียง
เสียงว่า
เสียงเอ่อคีบอะเวลามันหายใจอะมันจะ อ่า
เวลามันดิ้นใช่ไหม
ใช่
โอ้ จะอ้วนขายของอยู่ตรงโน้นเอ้า
ใช่
กล้องนี้ด้วย โน่นขายของ
<laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยไปก่อนเด้อไปทำงานก่อน
อืม
เช้านี้คุณก็เฮ้ย
มุตุ
ได้ไหม
มันได้กิน
อ่า
<laughs> เมื่อเช้าเราไล่เก็บมาแถบนี้มาตรงนี้
อืม
แล้วก็นั่งอีกทีนึงหันไปทางนู้น
เพียบเลย
เพียบเลยออกมาเพียบเลย
โอ้ ไป ค่อยสิไปเลยเลย ไปทำงานแล้ว
จ้า
บุ้ยลูกค้าน้อยมาแต่เช้า อ่ะ คลิปนี้ก็ เก็บไปกล่องนะใส่แอลกอฮอล์ใส่อะไรฉีดนะ
ลูกไปใส่น้ำเล่นละ
เออ ก็คุณปุ้ยได้ปลานะครับเป็นปลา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 คอน้อยหรือปลาช่อนแล้วก็ ปลาหมอเนาะหลักๆเนาะเยอะเลยนะครับน้ำแห้งน้ำนา ก็ได้ของอาหารการกินอยู่นะ เออ โอเคครับผมจะไปทำงานแล้วขอบคุณที่รับชม สวัสดีจ้า จุ๊บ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  อ้วนครับสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับโน่นพ่อค้านะฮะ คลิปนี้สวัสดีนะครับ